ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ พวกเราชาวแก๊งฮอร์โมนนะคะอ่ะมีใคร
แน่นอนครับ
ครับผม
บ้าง
ครับผมกันครับผม
ค่ะฝนธนันทชัดค่ะ
ครับตัวเศรษฐวุฒิครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับพี่กัน
ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นครับตัวครับผม
ครับผม
ค่ะ ก็ขอสวัสดีชาวขอนแก่นแล้วก็คนที่ดูโฮมทีวีทุกคนนะคะขนตาหนูค่อยๆหลุดไปเรื่อยๆ
ครับ จ้าใจเย็นๆนะครับ วันนี้เราก็มาทำอะไรกันครับตัว เรามาหาฮอร์โมนรุ่นใหม่ใช่ไหม
เรามาหานักแสดงฮอร์โมนรุ่นใหม่อะก็คือรุ่นน้องพวกเรานี่เอง
อ่าในโครงการ
ฮอร์โมน The Next Gen ครับผม
อ่า
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเปิดรับน้องๆนะคะ ซึ่งหลังจากที่คัดเลือกไปเรียบร้อยทั้งทาง ไอ จี การ scout แล้วก็การมาหาถึงภาคนี่นะคะ
อืม ครับ
แล้วก็จะไปรวมแล้วทำรายการเรียลลิตี้ค่ะ สามารถดูได้ทางช่อง จี ที เอช On Air นะคะ
เป็นเป็น
วัยรุ่นชาวขอนแก่นต่างสนใจการแคสติ้งนักแสดงในซีรีส์วัยรุ่นสุดฮิตฮอร์โมนวัยว้าวุ่นซีซั่น สอง อย่างล้นหลาม หลังจากที่ฮอร์โมนซีซั่นแรกประสบความสำเร็จ และแจ้งเกิดให้กับนักแสดงหน้าใหม่หลายคน ซึ่งน้องๆที่รอแคสติ้งนักแสดงครั้งนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นต่างพกความมั่นใจมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เข้าตาคณะกรรมการที่ตัดสินการแคสนักแสดง
อ๋อค่ะชื่อเล่นชื่อมุกนะคะอายุสิบเก้าปีค่ะเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
อืมแล้วที่มา cast วันนี้เราได้ยินข่าวมาจากไหนอะคะ
ได้ยินจากในทีวีก็ได้ยินนะคะแล้วก็ได้ยินเออมีเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะใช่ค่ะ
แสดงว่าความฝันของเราเนี่ยก็คืออยากเป็นนักแสดงด้วยใช่ไหม
ก็ชอบค่ะชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะการแสดงใช่ค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับเรื่องฮอร์โมนเนี่ยได้ติดตามมาขนาดไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็ติดตามเลยค่ะแต่ว่าก็มีช่วงหนึ่งที่แบบใกล้สอบก็มีไม่ได้ดูบ้างอย่างเงี้ยค่ะบางตอน
อือฮึแล้ววันนี้เนี่ยพกความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์คะ
คือที่จริงตอนแรกก็ลังเลนิดหน่อยนะคะเพราะว่าที่เรียนอยู่ก็แบบหนักอย่างเงี้ยนะคะก็แบบกลัวว่าจะไม่มีเวลาแต่ว่าก็อยากลองทำตามความฝันดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ชื่อโบชีนะคะ ตอนนี้อายุ สิบแปด ปี เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ คณะมนุษย์ค่ะ
อืมแล้วจากการที่มา cast ครั้งนี้ทราบข่าวมาจากไหนอะคะ
ก็มีเพื่อนแชร์กันใน Facebook อะค่ะ
อืมแล้ววันนี้พกความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์มา cast
อืม ก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้า เลย
เหรอแล้วสำหรับฮอร์โมนซีซั่นแรกเนี่ยชอบตัวละครตัวไหน
ใช่ ชอบ เอ่อก้าวกับต่อค่ะ
อืม
ค่ะ ที่เล่นเป็นไผ่กับสไปซ์
ค่ะแล้วความฝันของเรานี่ก็อยากเป็นนักแสดงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็นิดนึงค่ะ แต่เห็นเพื่อนมา cast กันก็เลยลองมาด้วยค่ะ
อืมสุดท้ายโชว์พลังใส่กล้องซิว่าวันนี้เราพกความมั่นใจมายังไง
<laughs> แสดงความสามารถเลยเหรอคะ
อ่าก็ได้ค่ะหรือยังไงก็ได้หรือว่าจะแสดงความมั่นใจยังไงก็ได้ใส่กล้องอืม
ค่ะ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน แต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมา แค่ร้องว่าอายยายยาอายยายยาก็พอ
ต้องการบุคลิ ลักษณะยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วเด็กๆที่เหมาะกับฮอร์โมนน่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นที่แบบว่ามีความเป็นตัวของตัวเองสูงแล้วก็พี่ว่าก็คงจะต้องมีเสน่ห์เฉพาะตัวอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันชวนมองเราอยากจะดูเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะสิ่งแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพี่คือว่าถ้าจะมีน้องๆชาวภาคอีสานหรือชาวขอนแก่นจะมาอ่าแคมามาอะไรมาคัดเลือกหรือมาค้นหาเนี่ยปุ๊บพี่รู้สึกว่าสิ่งที่ต้องสำคัญที่สุดคือการเป็นตัวของตัวเอง
และในงานครั้งนี้ยังมีรุ่นพี่ฮอร์โมนรุ่นแรก อย่างตั้วเศรษฐวุฒิ กันชุนหวัฒน์ ท็อปจรณ และฝนสนันทฉัตรมาให้กำลังใจรุ่นน้องว่าที่ฮอร์โมนรุ่น สอง อีกด้วย
เอาตัวก่อนเลย
อ่ะได้ฮะก็เป็นนักแสดงมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเนาะแต่ว่า อย่างแรกเลยคือมันก็ต้องมีความกล้าเนาะแต่ก็ทุกคนในที่มาวันนี้ผมว่ามีความเป็นนักแสดงแล้วล่ะคือกล้าที่จะออกมากล้าที่มาหาพวกเราครับผมก็ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับความเป็นของตัวเองแล้วฮะว่าความเป็นตัวของตัวเราเนี่ยกรรมการจะชอบหรือเปล่าหรือ
พลังใช้สมาธิเยอะ แต่ว่าหนูเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถแล้วก็สามารถพัฒนากันได้ค่ะ
ผมกันเลยฮะมันจะว่าง่ายมันก็ไม่ง่ายฮะจะว่ายากมันก็ไม่ยากเพราะว่าการที่เราได้รับเรื่องเนี่ยอันแน่นอนเราต้องรับยอมรับว่าหนึ่งเราต้องมีโอกาสที่ดีเราต้องแบบได้รับโชคได้รับคน support ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าที่เราจะไปต่อนั้นเราก็ต้องขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยทำตัวหรือวางตัวยังไงเราเรามีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตัวเองไหมเพราะว่ามันมีเด็กรุ่นใหม่เข้ามาทุกวันนะฮะถ้าเราแบบยังอยู่กับที่เราก็คงจะอยู่อยู่ได้แค่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดิมเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน เพียงต้องการแค่ใครสักคนจับมือฉันไว้ในวันที่มันเหนื่อย ในวันที่มันเหนื่อย ไม่ใช่ใครที่คอยเหยียบซ้ำในช่วงเวลาที่ฉันนั้นล้มลง
ซึ่งไม่แน่ว่าเราอาจจะเห็นวัยรุ่นชาวขอนแก่นที่มาแคสติ้งนักแสดงวันนี้โลดแล่นในซีรีส์ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นซีซั่นสอง และประสบความสำเร็จบนจอแก้วเหมือนนักแสดงฮอร์โมนรุ่นพี่ธงชัยมนตรีถ่ายภาพ สิกิตรีเกิดมงคล ทีมข่าวโฮมทีวีรายงาน
เพียงแต่ว่าในฮอร์โมนซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองเนี่ยนักแสดงตัว main ยังอยู่ครบหมายถึงว่าพอขึ้นซีซั่นสองตัว main ที่เคยอยู่ม ห้าพวกไม่ว่าจะเป็นวินขวัญไผ่สไปซ์ภูทีต้าเต้ยก็จะยังขึ้นม หก
วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด
ก็ยังเป็นเรื่องราวที่สำคัญอยู่ที่ตัวพวกเขาอยู่เพียงแต่ว่าพอเขาจบซีซั่นสองปุ๊บเขาจบมหกไปแล้วเนี่ยในซีซั่นสามก็จะไม่เขาพวกเขาก็ไม่ได้กลับมาแล้ว
เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินและไปเพราะใจบอก
มันก็เลยทำให้เราจะต้อง ออกตามล่าหาเด็กฮอร์โมนรุ่นใหม่ที่จะมาเป็นเหมือนตัวประกอบหลักในซีซั่นสองเพื่อที่เขาจะได้เติบโตเป็นตัว main ในซีซั่นสามต่อไปพี่รับรองว่าเข้มข้นแน่นอนครับ
และไปเพราะใจบอก แล้วทำไมไม่ใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะมันต่าง อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้ายก็โดนหมด
ใครที่เคยรู้สึกว่าซีซั่นหนึ่งแซ่บแค่ไหนอันนี้จะแซ่บมากขึ้น